อย่าพากันเป็นโควิดเด้อ ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อ ได้ยินบ่ล่ะ พะไง
ครับ
ญาติโยมทุกท่านทุกคนได้ยินได้ฟังอย่าพากันเป็นโควิดเด้อ
ครับ
ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เว้าอีหยังก็ให้เป็นเงินเป็นทอง ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ได้
ครับ
เว้าให้ได้เงินเว้าให้ได้ทองจังเว้าเด้อ
ครับผม
เว้าดีเว้างามวาจาศักดิ์สิทธิ์ วาจาเป็นฤทธิ์เป็นเดชเว้าดีเว้างามก็ได้เงินได้ทองแต่เว้าอีหยังออกไปก็เป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมี เงินไหลนองทองไหลเข้ามีโชคมีชัย ให้ถือเลขถือหวยเด้อรางวัลที่หนึ่งเด้อ
สาธุ
รางวัลที่หนึ่งแล้วก็แบ่งครึ่งในเด้อ
ครับ
เหลือตนศาสตร์พระในเด้อ
ครับผม
พอได้เฮ็ดได้สร้างเกิดดีเกิดงามเกิดสิริเกิดมงคลเด้อ มีทรัพย์ภายนอกแล้วก็มีทรัพย์ภายในเด้อทรัพย์ภายนอกเข้าของเงินทองแม่นบ่
ครับ
แล้วก็ไปแปลเป็นทรัพย์ภายในคือบุญกุศลคุณงามความดีบุญกุศลคุณงามความดีนี่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เด้แม่นบ่
ครับ
โจรมาลักไปได้บ่
บ่ได้ครับ
ทรัพย์ภายในอริยทรัพย์คือบุญกุศลคุณงามความดีความดีเฮาสร้างไว้โจรลักไปได้บ่
บ่ได้ครับ
เพราะหยังแรงลักไปบ่ได้อยู่ในใจเฮาแม่นบ่
ครับ
นั่นแหละอยู่ในใจของเราขอให้ใจดีใจงามเด้อญาติโยมรับพลังที่ดี พูดแต่คำว่าพลังที่ดีนะอยากจะให้ญาติโยมได้รับพลังที่ดีทุกวันนี้เป็นโรคประสาทก็เยอะเนาะ
ครับ
เพราะอะไรเพราะขาดศีลขาดธรรมเด้อ ไม่ฟังเสียงศีลเสียงธรรมไม่ฟังเสียงอัดเสียงธรรมเด้อ มันขาดตัวนี้แหละคันฟังเสียงอัดเสียงธรรมฟังเสียงศีลเสียงธรรมเราก็มีพลังเด้อบัดนี้ นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นล่ะ การฟังเทศน์ฟังธรรมก็อาจจะฝืนต่อความรู้สึกนะ
ครับ
ทวนกระแสของกิเลส ท่านบอกว่าให้ทานแต่ว่าจิตใจเรามันตนีแบบนี้นะ
ครับ
แต่ว่าเราให้ทานได้เราก็ ร้องขึ้นดังๆเลยกูชนะแล้วอย่างนี้นะชนะอะไรชนะใจตนเองนะ
ครับ
ชนะความขี้ตนีทีเหนียวนะ
ครับผม
ความขี้เหนียวนะ ความขี้ทีขี้เหนียวกูชนะแล้วหันชนะตนเองเด้
ครับ
ในทางธรรมสอนให้ชนะตนเองไม่ได้ไปสอนให้ชนะผู้อื่นเด้
ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
มีเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาเมตตาเอื้อเฟื้อเกื้อกูลอนุเคราะห์สงเคราะห์ต่อซึ่งกันและกัน
ครับ
มีความรักกันรักอันปราศจากความใคร่เข้าใจปะ
ครับ
มีความรักกันอาตมาก็คิดถึงญาติโยมทุกท่านทุกคนในช่วงนี้ญาติโยมทางไกลไม่ค่อยเห็นเด้ กรุงเทพเนาะ
ครับ
การไปมาอาจจะเป็นเรื่องยาก ผู้ใดที่มีความปรารถนาที่อยากจะมาหาอาตมา มาสนทนาธรรม มารับศีลรับพรฟังเทศน์ฟังธรรม มาเสริมกำลังจิตกำลังใจ ถ้าจะมาต้องทำยังไง ใส่แม็กวะ
ใส่แม็ก
ปฏิบัติตามบ้านเมืองกฎระเบียบที่วางเอาไว้ให้ล้างมือด้วยเจล แอลกอฮอล์ นั่นแหละ นั่งห่างกัน2 เมตร
ครับ
แล้วก็มาด้วยความสงบ จิตสงบใจมาด้วยศรัทธาขอให้มีใจดีเลยเด้มากกันเลย ขอให้มีใจเข้าใจไหม
ครับ
มีความศรัทธาถ้าไม่มีความศรัทธาไม่มีใจอย่ามาเลยมันเสียเวลา เข้าใจไหม
ครับ
เหมือนกับเราไม่เปิดจิตเปิดใจ ถ้าเราไม่เปิดจิตเปิดใจ เราไม่เปิดประตูบ้าน ไม่ผู้ใดจะเข้าไปได้นะ เราเปิดร้านค้าร้านขายของแต่ว่าเราปิดประตูหน้าบ้านใครจะเข้าไปซื้อได้ใช่ไหม
ครับ
มันจะได้กำไรเลย
ได้
แล้วมาเป็นน้ำเต็มแก้วนะ ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดมาเป็นน้ำเต็มแก้ว ถ้าเราเอาน้ำให้มันใส่แก้วให้อีกมันก็หกมันบ่
ครับ
เหี่ยออกหมดมันบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นเสียงครูเสียงอาจารย์ต้องฟัง นั่นแหละ มีอย่างถามอีกบ่ล่ะ
ขอโอกาสปู่เจ้าค่ะ
อืม
มี FC ถามเข้ามาเจ้าค่ะ
อืม
ว่านั่งสมาธิไปแล้วมีความรู้สึกว่า
อืม
จิตสงบเจ้าค่ะ
อืม
หลับตาลงแล้วแจ้งสว่าง
อืม อืม
คืออยากจะเห็นตัวเลขโชคลาภทำไมไม่เห็นสักทีเป็นเพราะอะไรเจ้าค่ะ
อืม ทำสมาธิเนาะสมาธิแปลว่าพอดีเด้ ไม่รักเกินไม่โง่เกินไม่ชังเกินไม่ฉลาดเกินต้องเข้าใจคำนี้ซะก่อน นั่งไปแล้วเห็นเลขเห็นหวยนะก็มีนั่งสมาธิ แต่ว่าบางทีมันก็เป็นมโนไปเองคิดนึกไปเองในบางทีนะเข้าใจไหม แต่บางทีก็เห็นจริงเด้ ครูบาอาจารย์ท่านเคยเล่าให้ฟังแล้วก็ได้ฟังตำรับตำราอ่านตำรับตำราอยู่นะ สมาธินี่ นั่งไปเมื่อเกิดจิตสงบนิ่งใช่ไหมแล้วก็มีแสงสว่างใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ธรรมดาดับตาหลับตาลงมันจะมืดเนาะอันนี้มันแจ้งใช่ไหมมันสว่าง สว่างนั่นก็ดีแล้วล่ะ เราก็อย่าไปคิดว่าจะให้เห็นเลขเห็นหวยอย่าไปคิดอย่างนั้น การที่จะเห็นเลขเห็นหวยนี่ต้องเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาบารมีของเก่าเด้
ครับ
เข้าใจไหม บางองค์มีตาทิพย์หูทิพย์แต่ว่าท่านไม่ได้เห็นเลขเห็นหวยนะ
ครับ
บางท่านบางองค์นะตามที่อาตมาได้อ่านหนังสือ ได้ฟังจากครูบาอาจารย์ท่านไม่เห็นเลขเห็นหวยดอกเพราะว่าท่านไม่ได้มีทานบารมีมากในอดีตชาติเข้าใจไหม
ครับ
มันต้องมีทานบารมีมากเคยเป็นผู้ให้เสียสละทรัพย์สมบัติ เงินทอง ข้าวของเงินทองเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวม เรียกว่าบุญเก่าหลายนะบุญกุศลในการให้ท่านหลายนะ ทำบุญมากๆในอดีตชาติส่งผลให้ชาตินี้ มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองทำบุญมากๆในอดีตชาติ แต่ชาติก่อนนะทำบุญมากๆเฮ็ดให้ร่ำให้รวยในชาตินี้ รักษาศีลดีๆเฮ็ดให้สวยให้งามภาวนาดีๆเฮ็ดให้มีสติมีปัญญาดี เข้าใจบ่
ครับ
บางทีเขาไม่เห็นหรอก แต่ถ้าบางคนนะ ไม่หาแต่นั่งสมาธินะถ้าจะเอาเลขเอาหวยเนี่ยมันเห็นแค่นอนไปเฉยก็ฝันเป็นเลขเป็นหวยตัวแดงๆก็มีหลายท่านหลายคนนี่เคยมีนะนี่คนที่ชอบมาฟังเนี่ย เห็นเป็นตัวแดงๆหรือว่ามีคนมากระซิบบอกก็มี แต่ว่าถ้าทานบารมีเรายังไม่ถึงพร้อม มันต้องมีบุญเก่าบ้างแล้วก็บุญใหม่บ้างด้วยนะ เรารู้เราก็ไม่ได้พิจารณาหรอกมันลืมไปเลยถึงวันนั้นนะถึงวันโชคลาภ เราเห็นเราก็จำไม่ได้ มันก็ลืมไปเลยทั้งที่มันออกจริงๆตรงจริงๆนะ เป็นเลขเป็นหวยจริงๆแต่ว่าท่านไม่ได้ว่า จะให้นั่งสมาธิเอาเลขเอาหวยนะถ้าจะพูดตามหลักความเป็นจริงแล้ว นั่งเพื่อรู้เท่าทันในอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตนเองเข้าใจไหม
ครับ
นั่งละความโลภความโกรธความหลง เข้าใจไหม
ครับ
นั่งให้มีสติสัมปชัญญะ นั่งเพื่อดับทุกข์นะ หลักของศาสนาจริงนี่เพื่อดับทุกข์เด้เข้าสู่อมตะธรรมเด้คือพระนิพพาน นิพพานแปลว่าดับลงซึ่งกิเลสตัณหาราคะโทสะโมหะแต่ว่าทำสมาธิไปแล้วนี่มีผลอยู่หลายประการเด้ ขันผู้ใดเฮ็ดดีๆสมาธิอานาปานสตินี่ ดูลมหายใจเข้าออกพิจารณาลมหายใจเข้าออกหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้นี่ รู้เท่าทันนี่หน้าตาจะผ่องใสมากเลย เป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ เฒ่าชราแก่ชราไปแล้วก็ไม่ค่อยหลงไม่ค่อยลืม ผู้ใดทำสมาธิดีๆนี่จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นไปเพื่อหูทิพตาทิพเจโตปริญญาญาณญาณอย่างรู้ของผู้อื่นนี่ตามที่เขียนไว้ในคัมภีร์ ตามที่ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังเห็นเลขเห็นหวยก็จะเห็นบางคนถ้าทานบารมีมากๆในอดีตชาติ ถ้าทานบารมีมากๆก็อาจจะเห็นสิ่งอื่นแต่ไม่ใช่เลขไม่ใช่หวยเข้าใจไหม
ครับ
เห็นพญานาคเห็นเทวดาฟ้าดินเห็นนู่นนี่นั่นอาตมาเคยได้ยิน ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังและเคยอ่านในตำรา อันนี้ก็ปรากฏอยู่แต่ว่าเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชนี่ หูทิพตาทิพย์พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญนะ พระพุทธเจ้าไม่เห็นด้วยนะ กลัวจะหลงบางคนมีฤทธิ์มีเดชยิ่งหลงนะ อัตตาตัวตนยิ่งมากไม่รู้เท่าทันนะมีแต่ฤทธิ์แต่เดชแต่ว่าไม่มีปัญญาก็มีนะ นั่นเนี่ยมันเป็นไปได้ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ อาตมานั่งไปยังไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ความคิดตนเอง เห็นแต่ความคิดมันเกิดมันดับคิดนู่นคิดนี่มันเกิดมันดับไม่ได้คิดช่วยมันนะแต่ว่าดูมันมันก็ดับปุ๊บทันทีเลย แต่ว่ามันก็มีความคิดถ้าคิดเป็นกุศลก็คิดไป คิดเป็นปัญญาก็คิดไปในสมาธิไม่ใช่ว่าท่านห้ามคิด แล้วก็เป็นไปเพื่อหนทางแห่งความหลุดพ้นสมาธิอานาปานสติปฏิบัติให้ถูกเถิด ดูลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าพุทหายใจออกโธก็ได้ หรือว่าหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ก็ได้หรือว่าสัมมาอรหังก็ได้หรือว่ายุบหนอพองหนอก็ได้แล้วแต่จริตจิตใจของเราชอบอันไหนทำอันนั้นจุดมุ่งหมายอันเดียวกัน คือความดับทุกข์แต่ว่าตอนนี้ยังไปอนิพพานไม่ได้หรอกโยมเอ้ย ยังอยากลูกอยากหลานอยู่ หาอยู่หากินอยู่ด้วยเนาะ
ครับ
แม่นบ่
ครับ
มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไมแม่นบ่ล่ะ ปงสังขารนิพพานมีสุขอยู่ใหญ่มีไปตัณหาหน่วงหนักหน่วงชักหน่วงไว้ ฉันไปมิได้ตัณหาผูกพันห่วงนั้นพันผูกห่วงลูกห่วงหลานแม่นบ่ล่ะ
ครับ
สิไปนิพพานได้บ่
ไม่ได้
ห่วงทรัพย์สินสลิงคารจงสละเสียเถิดเพิ่นยังบอกอยู่เลย จะได้ไปนิพพานข้ามพ้นภพสามยามหนุ่มสาวน้อยแม่นบ่
ครับ
หน้าตาเชี่ยมช้อยงามแล้วทุกประการแก่เท่าหนังยานแต่ล้วนเครื่องเม็นเอ็นใหญ่900เอ็นน้อย9,000มันมาทำเห็นใจให้ร้อนให้เย็นไม่ขมทั้งตัวคนคิ้วก็ขาวในตาก็มัวเส้นผมบนหัวดำแล้วกับงอกแม่นบ่ล่ะ
ครับ
หน้าตาเว้าบอกดูหน้าบาสีจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้ลอยไม่มีเกสร จะเข้าที่นอนพึงสอนภาวนาพระอนิจจังพระอนัตตาเราท่านเกิดมามีแต่จะตายแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ผู้ดีเห็นใจก็ตายเหมือนกันเงินทองทั้งนั้นมิได้ติดตัวไปตายไปเป็นผีลูกเมียผัวรักเขาจากหน้านี้เขาเหม็นสากผีเปื่อยเน่าผุพองแม่นบ่
ครับ
หมู่ญาติพี่น้องเขาหามเอาไปเขาวางลงไว้เขานั่งร้องไห้แล้วกลับคืนไปอยู่แต่ผู้เดียวป่าไม้ใจเขียวเลี้ยวไม่เห็นใครแม่นบ่
ครับ
เห็นแต่ฝูงแร้งเห็นแต่ฝูงกาเห็นแต่ฝูงหมาแย่งกันกินดูหน้าสมเพชกระดูกกูเอ้ยเลียราดแผ่นดินแล้งตามหากิน เอาเป็นอาหารเที่ยงคืนสงัดตื่นขึ้นมินานไม่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์เห็นแต่นกเขาจับเจ้าเลี้ยงกันเห็นแต่นกแสกร้องแรกแหกควน เห็นแต่ฝูงผีร้องไห้หากันมนุษย์เราเอ๋ยอย่าหลงนักเลยเด้ ไม่มีแก่นสารอุตสาห์ทำบุญคำจุนเอาไว้จะได้ไปสวรรค์จะได้ทันพระพุทธเจ้าจะได้เข้าพระนิพพานเด้แม่นบ่
ครับ
นั่งสมาธินี่ก็เป็นไปเนี่ยละนั่งไปทำไป ขอให้มีสัจจะเถิดนั่งให้ถึงเถิดทำให้ถึงเถิด แม้อาตมานั่งไปก็ไม่ได้เห็นเลขเห็นหวยเลย ไม่เห็น เห็นแต่ความคิดตนเองรู้ ความคิดว่ามันฟุ้งซ่านก็รู้มันฟุ้งซ่านมันคิดไปนู่นไปนั่นก็รู้ว่ามันคิดไปนู่นไปนั่น จิตใจมันดีก็รู้ว่ามันดีมันไม่ดีก็รู้ว่ามันไม่ดีรู้เท่าทันน่ะ มันเป็นโอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ตนเอง แล้วก็เป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนด้วย อย่าไปหวังอะไรมาก นั่งไปปฏิบัติไปถือว่าปฏิบัติบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แม่นบ่
ครับ
บูชาบิดามารดาบูชาครูบาอาจารย์คิดฮอดพ่อฮอดแม่เฮาเด้แม่นบ่
ครับ
นั่งตามสบายโลด ให้คิดวางสั้น เดี๋ยวโชคลาภวาสนาจะเป็นผลพลอยได้ดอก คันเทวดาเพิ่นเรียกตนมันก็สิให้ดอก คันมันทุกข์มันยากอีหลีก็เด้ แต่ขอให้เป็นคนจริง ตั้งใจเฮ็ดจริงๆเชื่อมั่นในคุณศีลคุณธรรมอีหลี แม่นบ่ล่ะ
ครับ
มีความศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดรมารดาครูบาอาจารย์อีหลี เฮ็ดดีทำดีก็ดีซั่นตั่วเนาะแม่นบ่ล่ะอ้าวโชคดีมีชัยร่ำรวย
สาธุ